ที่ไหนแล้วไม่รู้เมื่อคืนถามไม่ใช่บอกว่าไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ไอ้เจ๊มาไอ้น้อง
ไปไปไปเรียกเขาไอ้นรงค์ไม่ได้เขาเขาเป็นหลวงพี่แล้วบวชแล้ว
เขาไม่ยอมหายอ่ะบอกต้องไปหาหมอด้วยมันเดินไม่ได้อ่ะ
ใครเป็นหลวงพี่ ฮะ ใครบวช
ก็ลงว่า
ใครบวช
พี่ลง
บวชเหรอใครเหรอ
ก็เห็นบางทีเห็นเขาอยู่เนี่ย
เขาถือถุงน้ำดีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ยเขาบวชได้เขาเดินไม่ได้บวชไม่ได้นะ บวชไม่ได้ไงบวชไม่ได้
ถุงเยี่ยวอ่ะ
เขาบวชไม่ได้เขาไม่บวชบวชได้
ต่อต่อสายยางอ่ะ
เยี่ยวเรียกถุงน้ำดีนะ
เดินไม่ได้
ถุงแบบโรงพยาบาลน่ะ
เฮ้ยถุงอะไรก็เรื่องเขาเหรอ
เอ้ยใครบอกว่าไปไหนต้องเอาถุงไปด้วยอ่ะ
ต้องต้อง
แล้วก็แล้วก็รถเข็นคันหนึ่ง
เก้า เก้า
เออ
ไม่ใช่คนละภาษาแต่ไม่ตรวจก่อนเพราะว่ามันไม่ได้
ทำหน้าทำตาเครียดเครียดอะไรกับเขาอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาค่ะ
กาแฟไม่ได้กิน
ฮะทำทำหน้าทำตาเครียดอะไรอ่ะกับเขาอ่ะ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ไอ้อะไรนะเรื่องถุงงอก
อ๋อ เอาถั่วงอกเอาเม็ดนี่ออก
เออ
มันก็ไม่ค่อยมีเม็ดเนี่ย
รู้ดีนะมึงนี่
อ่านี่กดรับตะไคร้ด้วยครับ
ทำตะไคร้
คนสู้ชีวิตครับ
กูก็มึงมากูอยู่บ้านอยู่ร้อน
เมื่อก่อนนะเขาเป็นเศรษฐีพันล้านนะ
อาบน้ำ
เออเมียเมียสามคนลูกห้าคน
รู้ดีนะมึงเนี่ย
เออไม่มีใครเอาเลยทีเนี้ยมีเมียเยอะจัด
ไอ้หมาแล้วมึงนี่ได้มึงเที่ยวมึงยัง
ยังยังไม่ได้เลย